เรามาทำสาคูไส้ไก่งวงสับนะฮะ อันนี้ก็จะมาห่อสาคู จะเรียกหมูแล้วก็ ดิฉันก็ไม่ค่อยกินหมูนะฮะ พยายามหลีกเลี่ยงหมู เพราะหมูกินแล้วทีไรไม่ค่อยสบายค่ะ เนี่ยค่ะ มันก็ได้รูปแบบนี้นะคะ น่ารักไหมนะ เดี๋ยวเรานึ่งค่ะ ก็ไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรหรอกนะฮะ หัดทำ อยากกิน <laughs> อยากกินค่ะ หัดทำนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวพอเต็มแล้วก็นึ่งนะคะ นึ่งแล้วก็เสร็จแล้วก็เอากระเทียมเจียวมาโรย เดี๋ยวต้องทำกระเทียมเจียวก่อน โอเคนะคะ <coughs> พอได้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ได้ลูกแบบเนี้ยนะคะ ปั้นเอาอะนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวนึ่งเสร็จแล้วมาจัดแต่งทานให้ดูค่ะ